สวัสดีครับบ่าวเมืองเลยครับผม มาพบมาพ้อพี่พ้อน้องอีกแล้วครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้ามาเปิดหมายใหม่ครับผม หลังจากที่ได้อาวุธหนักทางน้ำมาครับ แต่มื้อนี้บ่ได้เตรียมมาอยู่ครับ มาเบิ่งเป้ามาหมาย มาเบิ่งหมายไว้ซื่อครับผม โอ้ ผมว่าหมายงามอยู่เด้อครับเด้อ พุ่น เดี๋ยวถ้าแต่น้ำมันใหญ่มันกว้าง แต่ว่าเป็นหนองหลายอยู่ครับ เป็นหนองเป็นน้ำแย่เข้ามา เป็นพุ่มไม้หลายอยู่ เดี๋ยวติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขนนกครับพี่น้อง นั่นขนนกเป็ดบ่ แสดงว่ามีคนไทยมาแถวนี้คือกันครับนี่ ทางย่างครับ คือทางไปไฮ่ไปนาบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง เบิ่งเอารถนี่ โอ้ย อยู่พี้อีกหนองหนึ่ง โอ้ งามอยู่เด้นี่ หม่องนี้ก็ได้ หมายที่สองครับพี่น้อง เบิ่งหมายนี้แล้วก็สิเมือบ้านแล้วครับ โอ้ย นกเป็ด นกเป็ด นกเป็ดพี่น้อง ฮ้าย บ่ได้เอาอาวุธหนักมานำ โอ้ หมายนี่ก็แจ๋วคือกันครับพี่น้อง หมายนี่ก็แจ๋วครับ โอ้ เป็นหนอง โอ้ย แม่นนกเป็ดหรือกาน้ำหั่น ลูกมันตัวนี้ โอ้ หมายนี่ก็งามพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเอาอาวุธหนักทางน้ำมาจัดมันครับ นกเป็ดก็มีบัดนี้ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ